พายุพุ่งเข้าเตรียมรับแรงปะทะทุกภาครับมือส่องพื้นที่สีแดงรับฝนตกหนักมาก สวัสดีค่ะวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สืบเนื่องจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่หมุนวนเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางและคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งในวันนี้ ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งนอกจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบพื้นที่อื่นๆก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นด้วย จากแผนที่กราฟิกแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 26 กันยายน 2566 ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ตามแผนที่จะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีแดงกระจุกตัวส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับมีฝนตกหนักมากบางส่วนในบริเวณภาคกลางตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วย ซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด พิจิตร เพชรบูรณ์ ระนอง และพังงา นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนักกระจายตัวอยู่ทั้งบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ซึ่งได้แก่บริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการกรุงเทพมหานครนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลและพัทลุงขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวเตรียมตัวรับมือกับฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองลำธารห้วยหนองคลองบึงต่างๆพื้นที่ลุ่มเขตชุมชนเมืองและพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำนอกจากนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางพื้นที่อาจมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นเมื่อมีฝนฟ้าคะนองจึงขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมกำลังปานกลางที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้และอ่าวไทยซึ่งมีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 31 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีและสระบุรีอุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียสลมแปรปรวนความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงอุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิสูงสุด 30 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากลักษณะอากาศดังกล่าวขอเน้นย้ำไปยังพ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเนื่องจากช่วงนี้จะมีคลื่นสูงจึงควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งเอาไว้ด้วย หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 27-29 กันยายน 2566 ตามประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบนตามแนวร่องมรสุม ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นจึงยังคงส่งผลทำให้หลายพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ 27 กันยายน 2566 ภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษ ภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ส่วนในช่วงวันที่ 28-29 กันยายน 2566 ได้แก่บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังค่อนข้างแรงตลอดช่วง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเอาไว้ด้วย จากนั้นมาดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 30 กันยายน 2566 ถึงแม้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทย ออกไปปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนใกล้กับประเทศเมียนมา แต่บริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ลักษณะดังกล่าวจึงยังคงส่งผลทำให้ในวันที่ 30 กันยายน ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นส่วนมากในด้านรับลมมรสุม นั่นคือบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก ภาคใต้ทางด้านทิศตะวันตก และบริเวณภาคตะวันออก โดยยังคงมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง นอกจากนี้บริเวณที่แนวร่องมรสุมพาดผ่าน คือบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง โดยฝนส่วนใหญ่จะเป็นฝนที่ตกเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง จากนั้นแนวโน้มลักษณะอากาศในช่วงต้นเดือนหน้า คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 ตุลาคม 2566 มีแนวโน้มว่าร่องมรสุมจะเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยจะมีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้จะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าในช่วงวันที่ 1-5 ตุลาคม 2566 บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60-70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมจะมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศอย่างต่อเนื่องนะคะ พื้นที่ใดที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ให้เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้น ส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่ยังคงร้อนและแห้งแล้ง ขอเป็นกำลังใจให้ฝนชุดนี้เข้าไปตกถึงพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องด้วย สภาพอากาศที่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย นอกจากนี้ขอให้ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตก ทัศนวิสัยในการขับขี่จะลดลง ถนนจะลื่น ส่งผลทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ